ยาพาราที่เรารับประทานแก้ปวดหัวเป็นประจำนั้นมีวางขายอยู่สองขนาด หนึ่ง สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม และ ห้าร้อย มิลลิกรัม ส่วนใหญ่จะเป็น ห้าร้อย มิลลิกรัม คนเราต้องการปริมาณยาแตกต่างกันตามน้ำหนักตัวของแต่ละคน ซึ่งปริมาณที่ถูกต้องคือ ต้องทานยาในขนาด สิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อครั้ง และทานห่างกันครั้งละประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง คิดง่ายๆ หากคุณน้ำหนักตัวไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัม ก็เลือกรับประทานเพียง หนึ่ง เม็ด แต่ถ้าหนักมากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม ก็รับประทาน สอง เม็ด ไม่ว่าจะหนักเท่าไหร่ก็ไม่เกิน สอง เม็ดนะครับ แต่ก็ไม่ควรติดต่อกันเกิน ห้า วัน เพราะจะส่งผลเสียถึงตับได้ เราควรแก้อาการปวดหัวด้วยการบำบัดด้วยน้ำ หรือนวดด้วยน้ำมันหอม หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน และอาหารพวกเนื้อรมควัน ไส้กรอก เบคอน ผงชูรส และหันมาดื่มน้ำขิงในช่วงบ่ายที่มักมีอาการเครียด หรือทานพวกอาหารธัญพืชข้าวซ้อมมือ แม้แต่การเดินเล่น ออกกำลังกาย ฟังเพลงเบาๆสัก ห้า นาที ร่างกายก็จะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นยาแก้ปวดหัวขนานเอกเลยล่ะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
แม่ฝังลูกสองเดือนทั้งเป็น เจ้าหน้าที่ขุดศพพบที่นอนผ้าอ้อมตุ๊กตาฝังรวมกับศพ ถนนลื่นหนุ่มวัย สิบเก้า ปีขี่รถจักรยานยนต์ชนฟุตบาทและชายวัย เจ็ดสิบเก้า ปีสาหัสทั้งคู่ ช้างป่าบุกทำลายสวนชาวบ้านกินเงาะก่อนโค่นทำลาย ยี่สิบ ต้น ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม ช้างป่าแปดตัวบุกกินเงาะชาวบ้าน ทำเงาะโค่น ยี่สิบ ต้น เวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นางผาสุข พูดพิพัฒน์ เวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นางผาสุข พูดพิพัฒน์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด นายสมานจันดี คนเฝ้าสวนเงาะและเจ้าของสวนที่จังหวัดจันทบุรี แจ้งว่าเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้า ห้าสิบแปด มีช้างป่าจำนวน ห้าถึงหก ตัวและลูกช้างอีกสองตัว เข้ามาที่สวนเงาะที่กำลังมีผลเงาะสุกเต็มต้น และใช้งวงดึงผลเงาะมากินและทำให้ต้นเงาะจำนวนกว่า ยี่สิบ ต้นได้รับความเสียหาย หลังรับแจ้งนางผาสุกจึงเดินทางไปยังสวนเงาะพร้อมกับชุดชรบประจำหมู่บ้าน เดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พบเงาะจำนวนมากถูกช้างป่าดึงกิ่ง และผลหักเสียหายตกลงมากองอยู่เป็นแนวยาว ตามที่ช้างเดินเข้ามา ซึ่งช้างป่าทั้งหมดเคยเดินทางเข้ามาหากินในพื้นที่หลายครั้ง แต่ครั้งนี้มาจำนวนหลายตัว โดยเข้ามาทำลาย พืชผลจนได้รับความเสียหายนางผาสุกกล่าวว่าช้างป่าที่เข้ามาครั้งนี้น่าจะเป็นจากป่าเข้ามาหากิน ซึ่งหลังจากอาหารป่าเหลือน้อยจึงออกจากป่า โดยชุดชรบหมู่บ้านได้ทำการเฝ้าระวังและพร้อมที่จะขับไล่ออกไปจากพื้นที่ ฝนตกถนนลื่นวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ชนฟุตบาทก่อนชนชายวัย เจ็ดสิบเก้า ปีที่เดินออกกำลังกายเจ็บสาหัสทั้งคู่ เวลา สี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งประสานเหตุจากห้องวิทยุสื่อสารสภ.เมืองตราดว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนคนเดินเท้า มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสองราย ที่ซอยข้างจวนผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้าเวฟ หนึ่งสองห้า หมายเลขทะเบียนกไก่จจานลอลิง หกแปดหนึ่ง ล้มอยู่ ส่วนผู้บาดเจ็บคือนายจิราศักดิ์ เปรียนเอด อายุ สิบเก้า ปี ได้รับบาดเจ็บ มีบาดแผลตรงลำคอ เลือดไหลออกมาเปียกตามลำตัวจำนวนมาก จึงประสานรถกู้ชีพโรงพยาบาลตราดมาให้การช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน ส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายคือนายอุดมม่วงปรีดา อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ได้รับบาดเจ็บกระดูกหักจนโผล่ เจ้าหน้าที่จึงปฐมพยาบาลและนำตัวรักษาพยาบาลต่อไป นายจิรศักดิ์บอกว่าขี่รถจักรยานกลับจากบ้านเพื่อน ขณะกำลังขี่เข้าบ้านอยู่ที่หลังจวนฝนตกหนักถนนลื่นทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักชนฟุตบาท ก่อนจะกระเด็นไปชนนายปรีดาที่กำลังเดินออกกำลังกายอยู่ ด้านนายปรีดาบอกว่าเดินออกกำลังกายแบบนี้ทุกวันช่วงเช้ามืดเพื่อทิ้งขยะและออกกำลังกาย ขณะเดินอยู่ถูกรถจักรยานยนต์ชนจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ช้างป่าแปดตัวบุกกินเงาะชาวบ้าน ทำเงาะโค่น ยี่สิบ ต้น เวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นางผาสุข พูดพิพัฒน์ เวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นางผาสุข พูดพิพัฒน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด นายสมานจันดี คนเฝ้าสวนเงาะและเจ้าของสวนที่จังหวัดจันทบุรี แจ้งว่าเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด มีช้างป่าจำนวน ห้าถึงหก ตัวและลูกช้างอีก สอง ตัว เข้ามาที่สวนเงาะที่กำลังมีผลเงาะสุกเต็มต้น และใช้งวงดึงผลเงาะมากินและทำให้ต้นเงาะจำนวนกว่า ยี่สิบ ต้นได้รับความเสียหาย หลังรับแจ้งนางผาสุกจึงเดินทางไปยังสวนเงาะพร้อมกับชุดชรบประจำหมู่บ้าน เดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พบเงาะจำนวนมากถูกช้างป่าดึงกิ่ง และผลหักเสียหายตกลงมากองอยู่เป็นแนวยาว ตามที่ช้างเดินเข้ามา ซึ่งช้างป่าทั้งหมดเคยเดินทางเข้ามาหากินในพื้นที่หลายครั้ง แต่ครั้งนี้มาจำนวนหลายตัว โดยเข้ามาทำลายพืชผลจนได้รับความเสียหาย นางผาสุกกล่าวว่าช้างป่าที่เข้ามาครั้งนี้น่าจะเป็นจากป่าเข้ามาหากิน ซึ่งหลังจากอาหารป่าเหลือน้อยจึงออกจากป่า โดยชุดชรบหมู่บ้านได้ทำการเฝ้าระวังและพร้อมที่จะขับไล่ออกไปจากพื้นที่
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านจัดกิจกรรมลดราคาห้องพักตลอดเดือนวันแม่ นายสุวรรณพิมลแสงสุริยาผู้จัดการศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านกล่าวว่าในช่วงเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นเดือนเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสภานายิกาสภากาชาดไทยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดตราดและต่างจังหวัดเข้ามาเที่ยวในศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านจังหวัดตราดเป็นจำนวนมากซึ่งมีสถานที่ให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อน นอนพักแรมที่เขาล้านโดยจัดห้องพักรองรับตั้งแต่ สองถึงสี่สิบ เตียงเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งเป็นเดือนวันแม่ โดยได้จัดห้องพักในราคาพิเศษลดลงร้อยละสามสิบ ยกเว้นวันเสาร์ให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเข้าพักและหากผู้มาเข้าพักพามารดามาด้วยในวันที่ สิบสอง สิงหาคมจะได้รับการยกเว้นค่าบำรุงห้องพักขนาด สอง เตียง หนึ่ง ห้องหนึ่งคืนโดยต้องนำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและ ของมารดาและทะเบียนบ้านผู้เข้าพักมายื่นด้วยอย่างไรก็ตามได้มีการเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวเช่นกิจกรรมเยี่ยมพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของศูนย์ราชการุณกิจกรรมเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติโดยรอบเขาล้านหรือการเล่นน้ำทะเลชายหาดราชการุณโดยมีเจ้าหน้าที่ควบคุมและดูแลความปลอดภัยในการพักผ่อนของนักท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามอยากขอความร่วมมือประชาชนที่เข้ามาพักผ่อนในวันหยุดให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดบริเวณที่พักเพื่อให้ชายหาดนั้นอยู่ในสภาพเดิม เกษตรจังหวัดตราดย้ำให้เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันปรับปรุงทะเบียนราษฎร เกษตรหรือขึ้นทะเบียนภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ นายสายหยุดอาบสุวรรณเกษตรจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามมติของคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือกนป.เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เห็นชอบให้องค์การคลังสินค้ารับซื้อน้ำมันปาล์มดิบปริมาณ หนึ่งแสน ตันจากโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มในราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ ยี่สิบหกจุดสองศูนย์ บาท ณ หน้าคลังผู้รับซื้อในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยโรงสกัดน้ำมันปาล์มจะต้องแสดงหลักฐานในการรับซื้อผลปาล์มทลายและผลปาล์มร่วงจากเกษตรกรที่อัตราน้ำมันร้อยละ สิบเจ็ด ในราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ สี่จุดสอง บาท ระยะเวลาในการรับซื้อน้ำมันปาล์มดิบ หก เดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายน ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรมอบหมายให้สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปลูกน้ำมันปาล์มเดินทางมาขึ้นทะเบียน โดยคุณสมบัตินั้นจะต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกปาล์ม น้ำมันรายย่อยที่มีพื้นที่การผลิตปาล์มเกินไม่เกิน เจ็ดสิบ ไร่ ครัวเรือนเกษตรกรหนึ่งครัวเรือนจะมีตัวแทนมาขอขึ้นทะเบียนได้เพียงหนึ่งคน โดยเกษตรกรต้องบรรลุนิติภาวะมีสัญชาติไทย กรณีเป็นนิติบุคคลจะต้องมีการมอบหมายตัวแทนขึ้นมาขึ้นทะเบียน ทั้งนี้การขึ้นทะเบียนใหม่เฉพาะพื้นที่ที่มีเอกสารหรือพื้นที่ของทางราชการที่มีหนังสือยินยอมให้ประโยชน์เอกสารในที่ดินหมายถึง ที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ตามกฎหมายหรือเอกสารที่แสดง ว่าได้เข้าถือครอง
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัด ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร